cactus สายยิมโน สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้พาเพื่อนมาดู รีวิวสินค้าที่ผมสั่งมาจากเพื่อนในกลุ่ม เฟซนะครับ ที่เขาไลฟ์สดนะครับ เป็นต้น cactus ที่ผมสั่งซื้อนะครับ อันนี้มันซื้อมาหลายรอบแล้ว อันนี้อีกรอบนึง แต่นี่เป็นซื้อครั้งที่สองของร้านนี้นะ ร้าน cactus สองร้านนี่ครับ ร้านนี้ครับ คือเขาห่อมาดีนะแต่ว่าดูสภาพกล่องที่สินค้าส่งมาให้แบบ แหมผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไง มันได้บุบวันนี้นะผมแกะเอาละ มันกล่องขยาย ไปดูสภาพภายในกันครับว่าเป็นยังไงนะ เคยส่งมาแล้วสินค้าตัวนี้คือ ตอนนั้นสั่งมาห้าต้นครับ นี่สั่งมาต้นเดียว ต้นใหญ่เลย ขอส่งถามมาให้นี่ครับ สภาพ แม่ ดินมันหกอ่ะเพื่อนๆ ดูดิ ดินมันหกอย่างนี้เลย แล้วต้นมันจะเป็นยังไงเอ่ย ดูสภาพเพื่อน ต้นนี้พันสี่นะ แต่จริงๆไม่ถึง ราคาแปะไว้ครับ แต่ลดราคาผมจำไม่ได้ละอะไร ไม่ถึงพันนะครับ ผมจำได้อันนี้ โอ้ข้างในแบบ คือมันไม่ มัน มันโกกๆอ่ะเพื่อน ไม่รู้ว่า โอ้โห ต้นเขาจะเป็นยังไงบ้างในสภาพเนี่ยเพื่อน รู้เราว่าต้น ต้น ต้นนี้มัน มันทนมันอึดละ แต่ นะ เรา ไม่อยากให้เขา เป็นอะไรมากอะเรื่องเรื่อง ดินเลอะมือมากเลย ดินมัน มัน คือดินมันตีลังกา เออ ต้นไม้มันตีลังกาเพื่อน ดินมันก็จากที่ในกระถางก็ มันก็ตีลังกามาลงที่หัวต้นไม้ต่างๆเลยอะเพื่อน สภาพดูนะครับเพื่อน ไม่ work เลยอะเท่านี้ ไม่เจ้านี้คนเนี้ย บริการส่งไม่ work อะเพื่อน โอ้ย ยังโชคดีครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้เปิดก่อน เดี๋ยวเพื่อนดู ทุลักทุเลหน่อยครับวันนี้ วันนี้ อือหือ แกะก็ลำบากด้วย ลำบากนิดนึงครับ เที่ยวนี้ ต้นใหญ่ แกะลำบากหน่อย คือเรื่องเรื่องกลัวเลยกลัวเขาเป็นไรอ่ะ ต้นใหญ่อ่ะเขาเสียดายเนาะกลัวเป็นไร โอเคตัดได้ เขาขอทิชชู่มาเพื่อน นะปิดด้วยเทป มันจะเหนียวหน่อย โอเคพอขาดได้ตอนนี้มันจะง่ายละ โอเคแล้วครับเพื่อน ดูสภาพของต้น ที่เราสั่งมานะเพื่อนนะ เป็นไงเอ่ย ตีราคาพันสี่นะจริงๆไม่ถึง ซื้อช่วงช่วงโปรอ่ะเขาจะมีช่วงโปรในการไลฟ์เขาครับ รอจังหวะที่มัน ล้ำราคาตอนไลฟ์ ต้นไม้ ไปหมดเลยครับเพื่อนๆเลย คือเขาตีลังกาต้นไม้มาเพื่อนสิ กลายเป็นดินหมกต้นไปเลยครับเพื่อน แย่มากเลยอ่ะ อย่างเงี้ยรากรากคงหลุดอะครับเพื่อน ดูครับ คืออย่างเงี้ยผมว่า ควรจะ mark อะต้อง mark เลยอะไม่ให้ กลับหัวกลับหาง กับกระถางอะนี่ขนาดเขายัดยัดไม่ให้ดินมันหลุดนะ มันก็ยังหลุดอะมันทนไม่ได้หรอก อย่างเงี้ย ดูสภาพ ดูสภาพสิครับ ดูสภาพ ดินหมก อือหือ สภาพดู โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย ต้นไม้เขาดีอ่ะคนส่งอะไรก็ดีแหละ แต่ แต่คน บริษัทจัดส่งนี่แหละไม่ดี เท่าที่ควรเที่ยวนี้นะ ทั้งที่เห็นดีอยู่นะแต่เที่ยวนี้ไม่ดีไม่รู้เป็นไง อืม ดูสภาพครับ ฟูเฟอร์ผม ไม่เหลือเลยตัดฟูหมดเฟอร์ ค่อยๆเคาะให้เขาลง ด่างเดิมผมไม่เห็นเลย ภาพ ประมาณนี้ครับเพื่อน ให้ดู นะ ยังดีโชคดีครับที่เอ่อ อืม ช่อช่อตอนนี้เขาไม่หักนะ โชคดี เป็นแค่เอ่อ ดินที่เขาใส่มามัน มัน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 หลุดจาก มันตีลังเทอ่ะมันเทจาก เทจากที่เราที่เขาใส่ไว้อ่ะ ขนาดเขายัดมาดีนะทางร้านอ่ะ แต่ดูสิ ภาพเพื่อนๆก็ดูแล้วกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาไม่เป็นไรก็ยังดีอยู่นะ เดี๋ยวค่อยแต่งค่อยๆไล่ดินให้เขาลง ให้หมดเพราะดินเดี๋ยวเราก็กรอบดินที่เนี่ยใส่อีกทีนึง นะแต่ผมไม่รู้มันเขามันเอียงใช่ไหมมันเอียงเนี่ยมันเหมือนกับ ดินมันเท หลุดจากฝั่งนี้หมดเลยเพื่อน หามาคมด้วย พยายามเอานิ้วดัน ผมจะดันต้น ให้เขากลับฝั่งนู้น โอ้ยเพื่อน ด้านล่างมีหน่อด้วยเพื่อน โอ้ย หมกเข้าไป ถือว่าด้านล่างมีหน่อเอานี่ก็หน่อเนี่ยเพื่อน โอ้ อ๋อหน่อเลยเพื่อนเนี่ยข้างๆเนี่ย อืมนี่หน่อพันนะเพื่อนข้างล่าง work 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 มีหน่อครับข้างเพื่อนข้างล่างมีหน่ออยู่ข้างล่างนี่ เนี่ยเห็นไหม มีหน่ออยู่คุดอยู่ข้างล่างด้วย มันกรีนอยู่ครับนี่ก็หน่อครับเพื่อน มันโดนดินทับจนแบบไม่มองไม่เห็นแล้วว่าเป็นหน่อดีนะผมก็ค่อย แหวกนึกว่ามันเป็น แค่ดินมันนั่น ผลหน่อมันออกข้างล่างครับเพื่อน มีหนึ่งหน่อสองหน่อนี่สามหน่อนี้ แล้วฝั่งนี้ก็มีหน่อครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหม นี่ มีหน่อครับเพื่อน เนี่ยเห็นรอหน่อโตเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปแยก ลงถังใหญ่ยกขึ้นสูงหน่อยเพราะนี่หน่อนี้ออกไม่ได้ติดเนี่ยติดถังนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางยังไงเดี๋ยวหาถังใหม่ถังใหญ่ ใหม่มาใส่ให้เขานะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครับเอ่อรีวิวสั่ง cactus ครับเจ้าเจ้านี้ครับเอ่อ เจ้าเอ่อที่ชื่อว่า อะไรเอ่ย ชื่อว่า cactus สองล้านนะครับนี่ cactus สองล้านโอเค งั้นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันได้ครับหรือฝากคอมเมนต์กันได้ครับว่า มันยังไงเออมันอย่างนู้นอย่างนี้ยังไงหรือว่ามีอะไรจะแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยง cactus ก็ยินดีนะครับ ยังไงคอมเมนต์หรือติดตามกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ